JK CINEMA.
สุดยอดความโรแมนติก เสน่หาน่าประทับใจ ความรัก ความสุข ความทรงจำไม่มีวันลืม กับสุดยอดภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ เนื้อหาใจละลาย Exclusive ที่สุด ที่นี่และที่เดียวใน JK CINEMA
พรหมลิขิตกลับตาลปัตรเมื่อคุณชายเจ้าเล่ห์เท่บาดใจสาว กลับเห็นยายลูกเป็ดขี้เหร่เป็นซุปเปอร์โมเดลรันเวย์แห่งเกาหลี งานนี้งานเข้า
ฉันอาจจะแต่งงานน่ะ กับคนนี้ คังแทโป้งน่ะเหรอ
เพราะยายวุ่นวายเหมาเอาเป็นแฟน
นางฟ้าของผม
ฉันคือนางฟ้าเหรอ
คุณชายตากลับสลับรักยัยส้มหล่น
ห้ามพลาดเด็ดขาดใน JKN เท่านั้น